สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กุมขมับ งูเข้าบ้านสองวันติด บอยพิษณุ กุมขมับ เจองูเข้าบ้านสองวันติด แห่ขอเลขที่บ้านกันเพียบ บอยพิษณุนิ่มสกุลถึงกับต้องกุมขมับ เมื่อเจองูเห่าและงูทางมะพร้าวเข้าบ้านสองวันติด ชาวเน็ตสุดห่วงลูกอย่างเล็ก เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับบอยพิษณุ จุฑานิ่มสกุล นักร้องนักแสดงและพิธีกรชาวไทย ปัจจุบันบอยพิษณุได้แต่งงานกับภรรยา อแมนดา เพิร์สัน ชาวสวีเดน โดยจัดพิธีสมรสที่โบสถ์ณประเทศสวีเดน และมีลูกสาวหนึ่งคนด้วยกัน คือน้องเฟย่า ล่าสุดมีเรื่องให้ปวดหัว บอยพิษณุ งูเข้าบ้านสองวันติด โดยวันที่ สิบแปด ตุลาคม บอยพิษณุได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า มันมาอีกแล้ว ทีนี้ตัวใหญ่เลย เมื่อไหร่พวกแกจะออกไปจากบ้านฉัน ฉันกลัว งูเห่า ไทยด้วย และวันนี้ สิบเก้า ตุลาคม ทางด้าน บอยพิษณุได้ออกมาโพสต์ว่า งูเข้าบ้านอีกแล้ว โดยงานนี้เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า โอ๊ย มันมาอีกตัวแล้ว อะไรกันนักกันหนาเนี่ย เมื่อคืนงูเห่า วันนี้งูทางมะพร้าว ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่ามีเพื่อนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นห่วงกันอย่างมากมาย เนื่องจากมีลูกเล็ก พร้อมทั้งแห่ขอเลขที่บ้านกันเพียบ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ